New Item Naturalizer วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกับกลุ่มรองเท้าแตะกันค่ะ ใส่รองเท้าแตะยังไงให้ดูแพงก็ต้องแต่งตัวแรงๆแบบพี่นี่แหละ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูกันสำหรับหลายๆที่ชอบรองเท้าใส่สบายแบบ Naturalizer แต่ว่าเป็นกลุ่มแบบลำลองค่ะ เรามีรุ่นแรกค่ะที่เป็น New Item เลยจะเป็นกลุ่มของรองเท้าพื้น Lightstep ค่ะสำหรับพื้น Lightstep นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นกลุ่มรองเท้า ที สี่สิบเจ็ด นะคะสำหรับ ที สี่สิบเจ็ด ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของความนะคะนิ่มสบายตรงนี้ของ Naturalizer เรามีอยู่แล้ว เพราะว่าต้องบอกว่ากลุ่ม Lightstep เป็นการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีมากๆ แล้วก็เรียกร้องกันมาว่าอยากได้แบบรัดส้น ซึ่งในส่วนของการรัดส้นก็สวมใส่ง่ายมาก เพราะว่าเรามีในส่วนของ Magic Tape ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะติดได้ง่ายใส่สบายมากสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ความนิ่มสบายนะคะ แนะนำเป็นรุ่นของ ที สี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเรามีสองสีค่ะ ทั้งสีดำแล้วก็สีครีมทองนะคะ ต่อมาค่ะนะคะสำหรับรองเท้าที่เป็นพื้น Border Stitch นะคะ ซึ่งเป็นการเย็บถักขอบตรงนี้จะเป็นการเย็บนะคะจากมือเป็นการงาน handmade ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของความทนทานความใส่สบาย Naturalizer มีให้คุณแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบเรื่องของความสูงนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีความสูงแค่ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า เซนด้วยซ้ำไปนะคะ ฉะนั้นใส่สบายมากๆค่ะนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบในรูปแบบของรองเท้าแตะนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือรุ่น เอช สิบ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนะคะ ซึ่งเราก็จะมีสองสีเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาล ถัดมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มรองเท้า Lightstep เช่นกันสำหรับกลุ่มนี้นะคะจะมีความสูงขึ้นมาจากรุ่น ที สี่สิบเจ็ด นิดนึงค่ะนะคะ ก็จะเป็นรุ่นของ ที ห้าสิบสาม จะเป็นแบบเปลือยส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในรูปแบบที่ใส่สบายแล้วก็กระชับเท้ามากยิ่งขึ้นสำหรับหลายท่านนะคะที่มีหน้าเท้าที่กว้างๆ สามารถที่จะเลือกรุ่น ที ห้าสิบสาม รุ่นนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าใส่สบายแล้วก็ ตอนนี้เรามีทุกอย่างทุกสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีออกสีเทาหรือว่าสีดำที่หน้าร้านคุณลูกค้าสามารถที่จะไปลองสวมใส่ได้ หรือว่าจะสั่งออนไลน์สำหรับหลายๆท่านที่ใส่อยู่แล้วทราบไซส์อยู่แล้ว ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณลูกค้าสามารถที่จะ inbox ได้เลยนะคะสำหรับราคาที่สุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะ